ก็ เราเป็นคนวันศุกร์ แรมเก้าค่ำปีวอก ดาวเสาร์ เข้าไปอยู่ภพการเงินของอาทิตย์เรา เขาก็คือหนักเหน็ดเหนื่อย หนักเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยจากการงานจากกิจการแล้วมั่นคงตอนนี้ แผ่นดวงเอาพกไว้เดี๋ยวดูไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่อีกทีหนึ่ง กรรมเก่าของเราดวงดีคนราศีธนู ดวง ดาวเสาร์เข้าไปอยู่ภพการเงินเหนื่อย หนักเหน็ดเหนื่อยแล้วมั่นคง แล้วลัคนาเราอยู่ราศีกุมลัคนาอยู่ราศีกุมดวงโชคดีด้วย แผ่นดวงเอาพกไปไปไหนมาไหนมีดวงติดตัว ทุกสุขท้อไปนึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ เราเราเคยมาเปิดดวงหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่เคยก็จะดูให้สามเซตเซตแรกก็ดูพื้นดวงตาต้นทุนชีวิต ธุรกิจทำอะไรที่จะเหมาะสมเซตที่สองก็คือ เหตุการณ์ปัจจุบันถ้ามีปัญหาอะไรถามได้คือเซตที่สอง เซตที่สามคือช่วงอายุช่วงอนาคต อันนี้ไปเคลือบไว้ใส่กระเป๋าตังค์อันนี้ไป เก็บไว้นะตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้
ค่ะ
เวลาเราไปไหว้พระไปสอดไว้ใต้ฐานพระประจำวันเกิดเราได้หรือเวลาเราไปทำบุญเราไปไว้ ใต้ฐานพระ เวลาดวงตกปีชงเราก็ใส่ไว้ใต้ฐานพระประจำวันเกิดดีพับไว้เพราะว่าให้ปิ้นให้เก้าแผ่นไม่อยากจะให้เสียกระดาษเปล่า เดี๋ยวเปิดดวงชะตาให้แล้วก็เปิดดวงให้ปีหกห้าว่าเป็นยังไง เซตแรกจะดูพื้นดวงชะตาต้นทุนชีวิตธุรกิจทำอะไรที่จะเหมาะสมสำหรับ กรรมใหม่ของเราเซตที่สองก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันถ้ามีปัญหาอะไรถามได้คือเซตที่สองเซตที่สามคือช่วงอายุช่วงอนาคต พื้นดวงตาคนเรามัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการกระทำเราดูดวงดูเพื่อเป็นแนวทางอาใช้มือซ้ายตัดครับ มือซ้ายกำหนดโชคชะตามือขวาการกระทำ เซตนี้ก็จะดูพื้นดวงตาต้นทุนชีวิตธุรกิจทำอะไรที่จะเหมาะสมก่อน ใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบใบครับ
สิบใบใช่ไหมคะ
ครับสิบใบ กรรมเก่าของเราก็คือสิบสองราศี คนอาทิตย์อยู่ธนูมีความเป็นครูบาอาจารย์สูงแล้วลัคนาเรามาอยู่ราศีกุม เป็นคนที่มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ตัวเราเองอ่า อาชีพของเราสำหรับสิบสองราศีคือเป็นนักวิชาการหรือครูบาอาจารย์ได้นี่เป็นเป็นความหมายผู้ผู้ปีญาณอย่างรู้นี่คือความหมายเกี่ยวกับคนธนูนะเป็นผู้คงแก่การเรียน นี่เป็น คำเก่าของเราทำอะไรที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ได้นี่เป็นความหมายเกี่ยวกับสิบสองราศีเรา ดูไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่ว่าเป็นไงกรรมใหม่คือการทำ The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะ พื้นดวงเด่นดวงใหญ่ไพ่ยิปซีเพราะว่าไพ่ใบนี้ไพ่แห่งการเดินทาง เดินทางธุรกิจต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลหรือธุรกิจ Import Export ซื้อไปขายมาเนี่ยมันเป็นความหมายที่ดีเป็นไพ่แห่งการปกครองไพ่ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับไพ่ยิปซีก็คือไพ่ The Sun เป็นคนที่ค่อนข้างจะมุ่งมั่นขยันอ่าเป็นคนที่มีความไหวพริบปฏิภาณเฉลียวฉลาดเนี่ยมันเป็นความหมายที่ดีหรือทำงานเกี่ยวกับการอ่าการแสดงอะไรพวกนี้ก็ดีเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีดวงเราไม่อยู่แค่นี้ดวงเราไปไกลนี่คือความหมายเกี่ยวกับพื้นดวงชะตาเรา การเดินทางธุรกิจ Import Export ต่างชาติต่างแดน โลจิสติกก็ได้หรือมันเป็นความหมายแห่งการสื่อออนไลน์ก็ดีคือสมัยนี้มันมีมีอาชีพอะไรใหม่ๆเข้ามา คือเราจะไปดูแบบเก่าๆไม่ได้เราต้องดูปรับ เข้ากับเทคโนโลยีหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับ อ่าออนลงออนไลน์การส่งออกดีนี่คือความหมายเกี่ยวกับพื้นดวงชะตาเป็นคนที่มีปัญญาไหวพริบปฏิภาณดี The Star การปลูกอ่าปลูกสร้างต่อเติมเรื่องงานการแสดงดีเพราะ The Star เป็นไพ่แห่งการแสดงการแห่ง เดินทางต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลเป็นการเคลื่อนย้ายพื้นดวงดีดวงเด่นนะ ดวงใหญ่เราเงินทองเราสามารถที่จะสร้างหลักปักฐานมีรถมีบ้านจากหยาดเหงื่อแรงกายเพราะไพ่เป็นเจ็ดเหรียญเนี่ยมันเป็นความหมายแห่งการเงินที่เราหามาได้จากหยาดเหงื่อแรงกาย ไพ่ใต้ตัว ครูบาอาจารย์หรือกิจการงานหรือการเดินทาง อาศัยระยะเวลาตัวตัดสินหรือบางสิ่งบางอย่างเราต้องปล่อยวางทำอะไรเราค่อยเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆเพราะไพ่การงานเรามันเป็นความหมายแห่งต้องอาศัยระยะเวลาช้าๆได้พาเรื่องงานไพ่ขึ้นมาดีพื้นดวงดีต้นทุนชีวิตดี ความสุขความอุดมสมบูรณ์ธุรกิจร่วมหุ้นก็คือถือว่าดีไพ่ บนตัวเราเป็นไพ่เกี่ยวกับครอบครัวบนตัวคือความสุขความอุดมสมบูรณ์ ไพ่แห่งความสำเร็จมันเป็นไพ่แห่งความมั่นคง พื้นดวงดีนะ จัสติสคือการปกครองการรักความถูกต้องรักความยุติธรรมนี่มันเป็นความหมายเกี่ยวกับพื้นดวงตาพื้นดวงตาเราเนี่ยถ้าดูตามไพ่ยิปซีเราทำอะไรได้หลายอย่างงานเกี่ยวกับการปกครองงานเกี่ยวกับศาลตุลาการก็ได้เพราะเป็นความหมายแห่ง ความถูกต้องความยุติธรรมเป็นไพ่ตาช่าง เป็นไพ่แห่งแบกรับภาระ เนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับ งานปกครองหรืองานเกี่ยวกับพวกศาลตุลาการเกี่ยวกับกฎหมายกฎหมายได้หมดเพราะพื้นดวงตาเรามันเป็นไพ่ที่ดีเพราะ The Sun เป็นไพ่แห่งความ แบกรับภาระความสำเร็จไพ่แห่งการมีชื่อเสียงอย่าไปคิดมากเพียงแต่ตัวเราเองถ้าดูตามพื้นดวงตาสิบสองราศีเนี่ยก็คือถือว่าพื้นดวงดีไพ่ยิปซีขึ้นมาดีแต่ตัวเราเองเป็นคนค่อนข้างอย่าคิดมากคิดมากจนเกินไป ถ้ามีอุปสรรคปัญหาอะไรเราก็หาเพื่อนคุยหาเวลาไปพักผ่อนตามทะเลแม่น้ำบางสิ่งบางอย่างเราปล่อยวางเราไม่ต้องไปเอ่อเอ่อคิดมากจนเกินไปหรอกบางทีมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดคิดมุมบวกไว้ก็จะเป็นการดีเพราะเก้าดาบเป็นคนช่างคิดช่าง คิดแต่เรื่องอดีตเรื่องเก่าๆทำให้เราเศร้าหมองไม่ต้องไปคิดมาก The Emperor เด่นทางเด่นทาง งานต่างประเทศนะ เพราะ The Sun The Emperor เนี่ยทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างแดนดีหรืองานเกี่ยวกับการปกครองหรือเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับ บริษัทใหญ่ๆอ่ะถือว่า ไปได้ดีได้สวยถ้าตัวเราเองมีโอกาสได้ไป ทำงานต่างประเทศหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศเด่นนี่คือพื้นดวงตาแต่ดวงลาภลอยไม่มี ไม่แนะนำให้เป็นคนชอบเสี่ยงได้มาจากการงานจากกิจการการแบกรับภาระนี่คือพื้นดวงตาเรานะต่อไปจะดูเหตุการณ์ปัจจุบันพื้นดวงดีดวงเด่นดวงใหญ่ ต่อไปจะดูเหตุการณ์ปัจจุบัน ถ้ามีปัญหาอะไรถามได้ สำหรับ เหตุการณ์ปัจจุบันคือเซตที่สอง คนราศีธนูตอนเนี้ยดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยยิ่งดาวราหู เทวดาประจำลัคนาเราย้ายมาอยู่ราศีเมษแห่งการเดินทางแห่งการเคลื่อนย้ายตอนนี้ ย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งแล้วดวงดี ดวง มีโอกาสมีโชคใหญ่เข้ามา อีกต่างหากเพราะราหูเพิ่งย้ายเมื่อวันที่สามสิบเดือน มีนาที่ผ่านมาใช้มือซ้ายตัดครับ มือซ้ายกำหนดโชคชะตามือขวาการทำเปิดดวงชะตาให้ปีหกห้า มาดูว่าดวงชะตา กรรมใหม่เราเป็นยังไงกรรมเก่าเราดวงดีดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบสามใบครับ
หมดหนึ่งต้อง
หนึ่งสองสาม สี่ห้าครบนี่คือเหตุการณ์ปัจจุบัน แผ่นดวงที่ทำให้เราก็พกไว้ไปไหนมาไหนเวลาเราไปทำบุญเขียนแผ่นทองสร้างพระเราเราเราเคยไปเขียนแผ่นทองสร้างพระ มันจะมีแผ่นทองแบบนี้ใช่ไหมล่ะ อ่า เราก็ไปดูตัวเลขเราลงนะ ตัวเลขมันก็จะเป็นลักษณะนี้อย่างดวงชะตาเราใช่ไหมล่ะ เราก็เขียนภาษาไทยนี่แหละ ดวงตกปีชงดวงไม่ดีผีเข้ากรรมเก่าเข้ามาทวงอย่างพวกนี้จะคอยคุ้มดวงให้เรา แล้วเราก็เขียนชื่อนามสกุล แล้วเราอธิษฐานจิตเอาดวงชะตาไปหลอมไว้ในองค์พระ เมื่อดวงเราอยู่ในสถานที่ที่ที่เป็นมงคลเวลาพระไปสวดมนต์บรรลงปาฏิโมกข์ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้เรานี่คือความหมายเกี่ยวกับแผ่นดวงชะตาที่เราเปิดให้ ดวงชะตาพวกนี้ไม่ไปไหนตั้งแต่วันเกิดนั่นแหละตั้งแต่แม่วันที่แม่คลอดเรามานั่นแหละ คำว่าดวงจักรราศี แผ่นดวงก็คือพระบิดามารดา เวลาเราไปทำบุญเขียนแผ่นทองเราก็จำไม่ได้เราก็หยิบแผ่นดวงเรามามาเขียนตาม เทวดาแต่ละองค์ท่านบรรลงแต่ละราศีนั่นแหละ คนเรานานๆไปใจเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อก็มีนะไปเขียนแต่ชื่อนามกุล หลอมพระสร้างพระไว้แต่ดวงพวกนี้ตั้งแต่แม่เราเกิดมา เราเป็นคนราศีธนูอาทิตย์เราอยู่ธนู อ่าดูตนุเหตุการณ์ปัจจุบันดวงปีหกห้ามาดูว่าดวงเราเป็นไงใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ครับ ไพ่ใบนี้ไพ่แห่งความสุขความสำเร็จงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมั่นงานแต่ง ธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไพ่แห่งความมั่นคงนะ ตัวเราเองถ้ามีการแต่งงานก็มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์หรือถ้าเราเองทำกิจการงานก็คือเป็นไพ่แห่งความสำเร็จเพราะถ้วยคือความสำเร็จไพ่แห่งความสุขสำเร็จไพ่แห่งความมั่นคง ตนุกระดุมพระอาดู โอ้เศรษฐีนีไร้คู่เคียงกายกระดุมพระคือการเงินเป็นเป็นไพ่ความหมายไพ่สตรีที่มีทรัพย์สมบัติเงินทองได้มาจาก ความเหนื่อยเป็นไพ่แห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ธุรกิจร่วมหุ้นคือไพ่ที่ดีเพราะสตรีที่มีทรัพย์สมบัติเงินทองได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและดีตนุกระดุมพระสาชะอาดูเดินทางเพื่อนฝูง สหชาเดินทางเพื่อนฝูงก็ถือว่าดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญเหรียญก็คือเงินทองได้มาจากบุตรหลานบริวารถ้าเรา มีบุตรหลานบริวารก็ถือว่าเป็น ลูกเกิดมาเพื่อเกื้อกูลเรานะเพราะมันเป็นอภิชาติบุตรถ้าเราแต่งงานหรือมีลูกมีหลานอะไรพวกนี้ก็คือถือว่าดีเพราะไพ่ใบนี้ลูกเกิดมาแล้วทำให้พ่อแม่ร่ำรวยให้มารดามั่งมีตนุกระดุมพระสาชะ พันธุ พันธุพันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัย
ตกเลย
พันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่หรือรถยนต์ไพ่แห่งความสำเร็จ เงินทอง ได้มาจากตำแหน่งการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีไพ่ใบนี้คือบ้าน ความสุขความเร็จเป็นไพ่ที่ดีนะปีหกห้าตนุกดุมพระยะทะพันธุพุตตะ โครงการโปรเจกต์โครงการโปรเจกต์ค้าขายความหมายความสำเร็จ สามเหรียญเงินเงินทองไม่ขาดมือจะซื้อจะหาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนี่ยดวงชะตาปีหกห้าดวงชะตาเราดีอ่าเงินทองไม่ขาดมือดวงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่ง จากร้ายกลายเป็นดีตนุกดุมพระยะทะพันธุพุตตะอริดูศัตรู ศัตรู The World มีโครงการ ย้ายงานเดินทางต่างชาติต่างแดนดีเพราะ The World เป็นไพ่แห่งการเดินทางต่างประเทศนะเดินทางท่องเที่ยวหรือเป็นไพ่แห่งความสำเร็จเงินทองดวงชะตาความมั่นคงความสุขความสมหวังตนุกดุมพระยะทะพันธุพุตตะอาริปัตตนิอาดูคู่ของคู่รัก คู่ของคู่รักมันอาจจะมีความกดดันเพราะฉะนั้นเราปล่อยวางมันไม่ได้แล้วแรงอะไรมากมายเพราะคิงถือดาบคิงก็คืออ่าคู่ครองเราก็คือเป็นผู้ชายอาจจะมีความกดดันให้วิตกกังวลจริตคิดมากอยู่เราไม่ต้องคิดมากหรอกถึงมันจะกดดันแต่มันก็ไม่ทำอะไรที่เลวร้ายเพราะมันเป็นความหมายดาบก็คืออุปสรรค ปล่อยวางค่อยค่อยเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆถึงเวลาก็ขี้คายด้วยตัวมันเอง ธนุกดุมพระยะทะพันธุพุตตะอาริปัตตนิมรณะอาดูจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อน ไพ่สามดาบที่แทงหัวใจก็ระมัดระวังไว้กับเกี่ยวกับปัญหารักสามเศร้าเข้ามาแทรกซ้อนแทรกแซงถ้าเป็นไปได้ลุงก็จะบอกให้ย้ายปรับปรุงย้ายตำแหน่งย้ายที่อยู่ที่หลับที่นอนใหม่ก็จะเป็นการดีเพราะตั้งแต่ดาวเสาร์จรออกจาก อาทิตย์อาทิตย์เราอ่ะ บางทีเราอาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นไปได้ย้ายที่ย้ายตำแหน่งย้ายที่หลับที่นอนใหม่ปอกมุ้งหมอนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งใหม่ดวงจากร้ายกลายเป็นจริงๆดวงชะตาเราดีแต่มันจะมีปัญหาช่วงเกี่ยวกับความรักหรือคู่ครองคู่รักหรืออาจจะมีปัญหารักสามเศร้าเข้ามาเท่านั้นแหละแต่มันก็กดดันค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องไปเครียดมากธนุกดุมพระยะทะพันธุพุตตะอาริปัตตนิมนะสุภะ ความสุขความเร็จความสมหวัง ความสุขความสำเร็จความสมหวัง ช้าๆได้พาเล่มงาม คิดถึงอย่างเราปล่อยวางถึงเวลามันก็จะคลี่คลายอาศัยและวิทยาเป็นตัวตัดสินเพราะไพ่วันนี้คืออ่าทั้งการงานทั้งกิจการทั้งอุปสรรคปัญหาถึงเวลามันก็จะคลี่คลายด้วยตัวมันเองอ่าดูการงาน การงานจากสถาบันการเงินมีผู้หลักผู้ใหญ่ความช่วยเหลือโครงการโปรเจกต์ความสุขความสำเร็จเพราะไพ่วันนี้คือสถาบันถ้าเราทำธุรกิจกิจการก็มีสถาบันการเงินมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออ่าดูโชคลาภ โชคลาภได้มาจากยานพาหนะ ถ้าเรามีโครงการที่จะซื้อรถใหม่ป้ายแดงหรือทำธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ดีนะเพราะไพ่ใบนี้คือยานพาหนะเงินทองได้มาจากหยาดเหงื่อแรงกายซื้อรถแล้วก็เราก็สามารถที่จะรถเราก็สามารถที่จะเอามาทำเกื้อกูลทำธุรกิจค้าขายอะไรได้มันเป็นความหมายโครงการ ซื้อรถใหม่ป้ายแดง โชคลาภได้มาจากยานพาหนะทะเบียนรถนำโชคลาภมาให้เนี่ยคือความหมายเกี่ยวกับดวงชะตาเราดูวินาศนะ ลมหวนหวนกลับเจอมิตรเก่าเพื่อนเก่าหรือธุรกิจการเก่าๆเข้ามาเกื้อกูลหรือบางทีคนเราคนที่เขายืมตังไปหรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรมันกลับมาเกื้อกูลที่ดีเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ลมหวนพอมันเป็นไพ่หกถ้วยถ้วยก็คือความรักความเกื้อกูลทำธุรกิจร่วมหุ้นคนเข้ามาเกื้อกูลดีอ่าดูบทสรุป โอ้ แปดเหรียญคือธุรกิจกิจการ เงินการงานได้มาเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นปีหกห้าดวงชะตาเราดีนะมันก็จะมีปัญหาตัวนี้แหละเข้ามาทำให้เราเครียดวิตกจริตเท่านั้นแต่มันก็ไม่เลวร้ายไพ่ขึ้นมาดีอ่านี้มีอะไรถามเพิ่มเติมได้ งานก็เลื่อนขั้นในตำแหน่งเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเหนื่อยแล้วก็คือมั่นคง ถามได้เลยนะปีหกห้า
เออ ถ้าเป็นปีหน้าปีหกหกอะค่ะอยากไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยได้ไปไหมคะ
ฟันธงว่าไปได้เพราะว่าไปได้เลยจริงๆเราดวงเรามันเด่นทั้งจากต่างประเทศได้เลยเพราะว่าคนธนูเป็นคนผู้คงแก่การเรียน ไปเรียนแล้วก็ดีด้วยเพราะว่าดวงชะตาเราอ่ะเพราะดาวเสาร์เข้าไปอยู่เสาร์ก็อาจจะเหนื่อยเสาร์คือตัวแทนของโทษทุกแทนเสาร์แต่ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรา แล้วรา ราหูย้ายเข้ามาอยู่ราศีเมษ เมษก็คืออ่า การต่างประเทศอยู่แล้ว เพราะเทวดาประจำ อ่า ลัคนาเรามันเป็นเทพราหูเข้ามาอยู่ราศีเมษแห่งการเดินทางแห่งการเคลื่อนย้ายแล้วไพ่ขึ้นมาตอนนี้มันไพ่แห่งความสำเร็จตำแหน่งการงานกิจการดีถามว่าปีหน้าดวงชะตาเรามีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงไป ตำแหน่งต่างประเทศค่อนข้างสูง ประสบความสำเร็จแล้วเราเรียนมาแล้วก็สามารถที่จะมาทำ มาค้าขายได้ด้วยทำธุรกิจกิจการไปได้ดีด้วยการงานดีด้วย ได้ไพ่ขึ้นมาดีเลยเพียงแต่ความรักอ่ะบางทีเราก็ไม่ต้องไปเอามาใส่ใจหรอกถ้าเรามีก็คืออยู่เป็นเพื่อนกันดีหรือถ้าไม่มีก็อยู่คนเดียวก็ดีเพราะว่าเป็นสตรีที่มีทรัพย์สมบัติแต่มักอาภัพคู่อยู่คู่อยู่มีคู่ก็อยู่กันเป็นเพื่อนแต่ถ้ามีก็คือ ยังไงเราก็เป็นสตรีต้องพึ่งตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเอามาใส่ใจเพราะถ้ามีแล้วมันกดดัน แต่จริงๆแล้วคนธนู มีความเป็นผู้คงแก่การเรียนนะธนูเป็นผู้คงแก่การเรียนชอบศึกษาชอบหาความรู้เดินทางต่างชาติต่างแดนเพราะธนูคือมุ่งมุ่งหมายไปข้างหน้าเนี่ยตัวเราเองเป็นคนอาทิตย์อยู่ธนู ไปได้ได้ดีด้วย ถ้าคิดอยากไปก็ลุยเลย ตั้งใจมุ่งมั่นไปไปแล้วดีด้วยไพ่ขึ้นมาดี อ่ามีอะไรถามเพิ่มเติม
ไปแล้วเรียนจบไหมคะ
จบจบจบแน่นอนนะเราไม่ต้องมากังวลว่าเราจะ กลัวว่าไปเรียนไม่จบนะ ตัวเราเองพื้นดวงขึ้นมา The Sun เนี่ยแม้แต่ไพ่ The Sun เนี่ยจะเต็มเป็นเป็นไพ่ประจำ ไว้เลยเป็นไพ่โลโก้ดีเลยเพราะคนพวกนี้ส่วนมาก เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับไพ่ยิปซีส่วนมากคือจะเด่นเรื่องเกี่ยวกับเรียนต่างชาติไปต่างชาติต่างแดน หรือมี แฟนก็คือเป็นคนต่างชาติพวก The Sun พวก The Emperor เนี่ย ถ้ามีแฟนก็คือคนบิดตำหนิหรือคนต่างชาติส่วนมากก็จะเด่นเรื่องการเรียนการศึกษามากกว่าเพราะ ลัคนาเราเป็นคนที่ อยู่ราศีกุมก็คือต่างชาติเพราะราหูคือ The Devil ก็คือต่างชาติอยู่แล้ว ดวงเราดวงเรามันเด่นเรื่องต่างชาติมากเลยนะ ตั้งใจละลุยเลยมุ่งมั่นอันนี้คือดวงตาของเราไพ่ขึ้นมาดีปีนี้ปีนี้ไปถึงปีหกห้าเนี่ย ปีหกห้าไปถึงปีหกหกเนี่ยไปได้ดีได้สวยด้วยเนี่ย มกอ่ามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤษภาอ่า มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีไล่เข้าไปถึงปีหกห้าปีหกหกดวงชะตาเราดีด้วย ลุยนะไพ่ขึ้นมาดีเพียงแต่ความรักไม่เด่นเท่านั้นแหละกดดันไม่จำเป็นนะ งานการเรียนศึกษาดีตำแหน่งการงานดีด้วยดูช่วงอายุให้ทีนึงแผ่นดวงน่ะ เราก็พกไปไปเรียนต่างชาติเราก็ใส่กระเป๋าตังไป เวลาเราทุกข์สุขท้ออะไรนึกถึงพ่อแม่ไว้ จริงๆก็อยากจะให้เรียนนั่นแหละ เพราะไพ่ขึ้นมาพื้นดวงต้นทุนชีวิต ธุรกิจเราขึ้นมาดีเพราะดวงเราไปไกล อ่าดูช่วงอายุอีกทีหนึ่ง เซตสุดท้ายก็คือช่วงยุอายุช่วงอนาคตแต่คำว่าอนาคตไม่แน่นอนนะบอกไว้ก่อน อ่ะใช้มือซ้ายหยิบมาให้สิบใบ อันนี้ก็จะตีเป็นสามสิบปีไปเลยนะเพราะว่ายี่สิบเก้ามันจะเก้าไม่ขึ้นลุงก็ไม่จะไม่ไม่ดูให้ยี่สิบเก้าหรอก ถ้าเป็นสามสิบเราก็ ยี่สิบเก้าปีกับสี่เดือนก็ ดูช่วงสามสิบไปเลย คนธนูไปความศึกษาหาความรู้ เนี่ย ปัญญาความเฉลียวฉลาด ตีไวช่วงอายุ เด่นค่อนข้างสูงนะสามสิบดวงตาเราไปต่างประเทศต่างชาติต่างแดนพอสามสิบถึงสามสามนี่ดวงตาเราไปต่างประเทศเพราะไพ่ใบนี้คือไพ่รูปโลก ไพ่การเรียนการศึกษาไพ่ความสุขสำเร็จแต่มันก็จะเหนื่อย หนักเหน็ดเหนื่อยเนี่ย อาจจะ สิบไม้เท้าคือความเหนื่อย โอ้ Wheel of Fortune กงล้อมาสมบัติ บุญเก่าหล่นทับดวงพลิก เพียงแต่เราไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าเทวดาให้เรารีบไขว่คว้าบางทีเราอาจจะเป็นคนค่อนข้างใจไตร่ตรองคิดมากไม่ต้องมาคิดมากหรอกเพราะพื้นดวงชะตาเราดีอยู่แล้วแต่เราอาจเป็นคนค่อนข้างจะคิด กังวล ทุกทนแต่เรื่องอดีตเนี่ยไหนน้องแวนเดินทางต่างประเทศอยู่แล้ว เนี่ย การงานพ่อค้าวานิชธุรกิจเดินทาง เนี่ย The Temperance นี่เป็นไพ่ประจำราศีธนูเลยสำหรับไพ่ The Temperance ก็คือไพ่แห่งการโยกย้ายไพ่แห่งการเดินทางตีไวช่วงอายุเราก็ดีด้วยนะเพราะฉะนั้นเราคิดได้ลุย ตั้งใจ ไม่ต้องไปคิดมากหรอกดวงชะตาดีพื้นดวงมาดี เหตุการณ์ปัจจุบันก็ไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไร ตีไวก็ดีด้วย ตั้งใจไปเลย ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทุกข์ทนไม่ต้องไป คิดมากหรอกลุยลุยแล้วประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะ Wheel of Fortune มันเป็นความหมายดวง บุญเก่าของเราหล่นทับด้วย ดวงดีนะไม่ต้องไปคิดมากลุยเลยเพียงแต่ความรักไม่เด่นเท่านั้นนะความรักอาจจะกดดันเพราะฉะนั้นมีมีถึงมีเราก็อยู่กันเป็นเพื่อนคบกันเป็นเพื่อนพอ แต่ถ้าไม่มีได้มันก็ดีเพราะเป็นสตรีที่มีทรัพย์สมบัติแต่มักอาภัพคู่เพราะเก้าเหรียญเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งทำกินเก่งพึ่งพาตัวเองได้แต่ความรักจะไม่เด่นเพราะ คิงถือดาบมีแล้วมันก็จะทำให้ทุกข์มีรักเหมือนมีทุกข์ที่เขาว่า เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วไปบางคนมีรักมีความสุขนะ แต่สมัยนี้มันค่อนข้างจะหาลำบากหรอกความรักใครมีคนรักมีคู่ครองทุกวันนี้ก็ ถ้าไม่มีใครยอมใครมันก็มีความทุกข์อยู่ดีแหละ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองดวงชะตาดีนะขอให้รวยนะขอประสบความสำเร็จลุยเลยครับโชคดีครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ